สวัสดีค่ะ วันนี้ออมมี่จะพามาทำการโพสต์ล่วงหน้านะคะ อย่างพวกเราเนี่ยถ้าจะทำอาชีพออนไลน์ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ทำออนไลน์เป็นรายได้เสริมนะคะ บางทีเราก็จะไม่มีเวลามาโพสต์ตามกำหนดที่เราต้องการนะนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยการโพสต์สม่ำเสมอสำหรับแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราจะมาตั้งการโพสต์ล่วงหน้าโดยการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Business Suite ค่ะ เราสามารถไปดาวน์โหลด Business Suite ได้เนี่ยใน App Store หรือใน Play Store ได้เลยนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นเครื่องหมายฟ้าๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะกดเข้าไปในแอปเลยนะคะ App Store ตัวนี้พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย เราไปกดมุมบนด้านซ้ายมือเลยค่ะ เพื่อที่จะเลือกว่าเราจะโพสต์ล่วงหน้าในเพจไหนของเรานะคะ เมื่อเลือกได้แล้วให้มากดเครื่องหมายบวกข้างล่างเลยค่ะ เพื่อที่จะสร้างโพสต์นะคะ กดคำว่าโพสต์ค่ะ แล้วก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งค่ะ ว่าเราต้องการสร้างโพสต์ในเพจนี้นะคะ กดยืนยันแล้วคราวนี้เราก็มาเขียนโพสต์หรือเขียนคอนเทนต์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทั้งเขียนข้อความนะคะ ข้อความพวกนี้เราก็จะคิดไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเขียนออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกรูปหรือวิดีโอมาใส่ได้เหมือนกันนะคะ เราก็ไปเลือกรูปเลยค่ะ เลือกเสร็จแล้วกด next เลยนะคะ คือหมายถัดไปค่ะ พอได้รูปแล้วเนี่ยเขาก็จะถามเรากลับมาค่ะว่า อันเนี้ยให้เลือกว่าเราจะเผยแพร่เลย หรือบันทึกเป็นแบบร่าง หรือกำหนดเวลาเป็นภายหลัง เราจะเลือกกำหนดเวลาเป็นภายหลังนะคะ อันที่สาม พอเลือกแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ให้เรากดเลยค่ะ เลือกวันที่ที่เราต้องการ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดตั้งเวลาค่ะ อันนี้เราก็จะไปกดที่ตัวเลขเลยนะคะ ว่าเวลาเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่ อย่างเช่น อันนี้เราต้องการเอาเป็น สิบเอ็ดโมงแล้วกันค่ะ สิบเอ็ดโมงตรง เอ เอ็ม อย่าลืมนะคะ แล้วก็กดกำหนดเวลาค่ะ นะคะ แล้วก็มากดยืนยันอีกทีคำว่ากำหนดเวลานะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ตารางเวลาของเราเนี่ยขึ้นมาแล้ววันที่ สิบเก้า นะคะ แล้วก็ขึ้นเวลามาด้วย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายหรือง่ายคะ อันเนี้ยในการสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าเนี่ยนะคะ เราจะตั้งได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า วันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ขอให้ทุกคนขายเฮงๆปังๆค่ะ วันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออมมี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ